สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาหาเห็ดในสวนป่าตะเคียนของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์วันนี้มาดูเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่เราสามารถทานได้นะ อันนี้คือเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดรังผึ้งหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเห็ดตับเต่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะอันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งหรือว่าเห็ดรังผึ้ง นะโคนจะใหญ่ๆสีเหลืองแบบนี้ หัวอาจจะมีสีน้ำตาลเข้มนะ นี่ฮะ
ตรงเราตรงตรงตรงที่เราหาวันแรกอะ
นี่ฮะ เป็นไงฮะนี่สวยงามมากเลย ถือว่า กินได้อร่อยอันนี้เป็นเห็ดผึ้งชนิดที่เป็นเห็ดผึ้งหวานนะ นะเดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกว่าจะเจอหรือเปล่า เนี่ยบรรยากาศหลังเลิกงานก็จะมีน้องๆเรามาหาเห็ดกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาได้กันหรือเปล่า นี่แหละมาถามกับคนที่เขาหาประจำอ่ะ สวัสดีครับน้องอ้อม
เห็นหน้าเลย
ครับนี่แหละเนี่ยดูซิว่า ได้เห็ดอะไรบ้าง
นั่นน่าจะเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งเออนี่นี่นี่ เรามาดูเนี่ยโอ้โหดูฮะ เขาได้เยอะมากๆเลย เนี่ยนะเห็ดผึ้งดอกสวยๆเนี่ยเป็นเห็ดที่ทานได้นะ บางทีเราจะเรียกว่าเห็ดตับเต่ากันนะแล้วแต่จะเรียกนะ เนี่ยรสชาติหวานนะเนี่ยเห็ดผึ้งนี้ โอเคฮะขอบคุณครับบรรยากาศสวนป่าของเรานะ หลังจากที่ฝนตกนะก็จะประมาณสัก สองสาม วันนะ แดด อบอ้าวนะก็จะทำให้เชื้อเห็ดเดินดีแล้วก็จะออกกันเยอะนะฮะช่วงนี้ก็ถือว่าฝนมาบ่อยนะ สำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมบรรยากาศของ การหาเห็ดที่ชื่อว่าเห็ดผึ้งนะหรือว่าเห็ดตับเต่านะเป็นเห็ดที่สามารถทานได้ไม่เบื่อนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ